สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ประธานคุมสอบแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับผมผมนายธนัท นิสภกุลเลขที่ สามสิบแปด ครับวันนี้ผมจะมาเอ่อ present ไอ เอส ของผมนะครับก็คือ political chromatography นะครับเป็นการจำแนกทางการเมืองนะครับ เอ่อในตัวงานเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะสร้างตัวชี้วัดคุณลักษณะจำเพาะแล้วก็อุดมการณ์ทางการเมืองในสังคมไทยนะครับผม เอ่อความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ก็ต้องอาจจะเริ่มจากภาพรวมเชิงโครงสร้างนะครับของของวัฒนธรรมทางการเมืองในในประเทศไทยนะครับที่ ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคู่ขัดแย้งเนี่ยก็เป็นฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวามาโดยตลอดนะครับก็คือฝ่าย liberal ฝ่ายหัวใหม่กับเอ่อฝ่าย conservative ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับผมซึ่งการต่อสู้ภายใต้อุดมการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็ได้เรียกว่าขยายตัวเลยเถิดนะครับในมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นการมีการสร้างเสริมคุณค่าของของอุดมการณ์ในกลุ่มตัวเอง อีกมุมหนึ่งก็จะถูกด่าทอใส่ร้ายป้ายสีจากฝ่ายอุดมการณ์ตรงกันข้ามนะครับทำให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ว่า เป็นการต่อสู้กันระหว่างผู้ที่ต้องการพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้ากับผู้ที่ฉุดรั้งไว้เพื่อรักษาไว้ซึ่งค่านิยมความดีความงามนะครับหรือเป็นคนชังชาติสู้กันกับคนรักชาติ หรือปัญญาชนคนรุ่นใหม่สู้กับไดโนเสาร์หรือเป็นผู้ที่ฝากความหวังไว้ที่กติกาที่แข็งแกร่งเป็นธรรมกับผู้ที่ฝากความหวังไว้กับศีลธรรมอันดีงาม หรือเป็นภาพการต่อสู้ระหว่างความใฝ่ฝันถึงอนาคตกับมายาคติที่ ที่เป็นส่วนในอดีตนะครับ หรือหนักที่สุดเลยก็จะเห็นภาพแบบควายแดงควายเหลืองม็อบสามกีบกับสลิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง ปัญหาของมันเนี่ยหรือว่าที่มาของมันเนี่ยนะครับในสังคมไทยเนี่ย ต้องบอกว่าคนที่มีความรู้ความเข้าใจกับการเมือง มากกว่าในค่าเฉลี่ยนะครับผมมักจะ take side ก็คือเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่ากลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ที่ได้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนทั้งหมดของประชากรในสังคมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับสัดส่วนเดียวกันนะครับของในต่างประเทศเนี่ยก็ยังถือว่ามีความน้อยมากอยู่นะครับนี่กลุ่มอีกกลุ่มนึงที่น่าสนใจก็คือกลุ่มตรงกลางที่เรียกว่า centrism นะครับ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยนะครับกลุ่ม centrism เนี่ยคือ ถ้าจากเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยนะครับ ส่วนมากคนที่เคลมตัวเองว่าเป็นกลางเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เขารู้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็ตัดสินใจที่จะเป็นกลาง แต่กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่อยากจะลงเอาตัวเองลงไปอยู่ในขั้วขัดแย้ง หรือไม่เข้าใจ การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้ง หรือมีความรู้สึกว่าเป็น subject เป็นไพร่ฟ้านะครับ แล้วก็ หลังจากการชั่งน้ำหนักอะไรต่างๆแล้วเนี่ยไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ในสมการความขัดแย้งเลยพยายามดึงตัวเองให้ลอยตัวออกมาจากปัญหาสมการความขัดแย้งดังกล่าวนะครับ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ปรากฏในสังคม นะครับพอสืบให้ลึกลงไปอีกเนี่ยเราจะพบได้ว่า คนส่วนใหญ่เหล่านี้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเขาในใจเขาลึกๆเนี่ยเขารู้อยู่ว่าเขา take side เขาเลือกเขาอิงไปทางอุดมการณ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือไม่ชอบอุดมการณ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่เขาเลือกที่จะวางตัวเองไว้เป็นกลางซะมากกว่านะครับเพราะว่า ไม่อยากจะลงไปอยู่ในสมการความขัดแย้งดังที่ได้กล่าวไป แล้วก็ไม่อยากจะโดนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามด่าทออะไรต่างๆนะครับผม นี่คือชื่อของชื่อของงานที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยคือ political chromatography ที่มาของมันนะครับ ก็ต้องบอกว่า political chromatography เนี่ยคือผมอิงมาจาก สิ่งที่เรียกว่า chromatography นะครับมันเป็นการเอ่อ หาหาถึงเอ่อความสามารถหรือว่าคุณสมบัติจำเพาะที่แตกต่างกันระหว่างสสารมากกว่าหนึ่งสิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มีความเป็นขั้วแตกต่างกันบน เอ่อชุดการทดลองที่เป็นกระดาษนะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันในตัวภาพรวมของคอนเซปต์เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันกับสิ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือเราตัดสินขั้วอุดมการณ์แล้วก็คุณสมบัติจำเพาะที่ปรากฏอยู่นะครับคุณสมบัติจำเพาะทางการเมืองที่ปรากฏอยู่ในขั้วอุดมการณ์ต่างๆ หาถึงความ relate หาถึงความเชื่อมโยงกันภายใต้เซตการทดสอบที่เป็นหน้ากระดาษเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือคำถามการวิจัยนะครับ จากในส่วนของเออ สิ่งที่ผมได้นำเสนอถึงที่มาและความสำคัญไปก่อนหน้านี้แล้วทำให้มันถักทอไปถึงคำถามของการวิจัยว่า ปัจจัยของคุณลักษณะจำเพาะที่แตกต่างกันระหว่างหัวก้าวหน้ากับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเป็นยังไงนะครับ แล้วความสัมพันธ์ของคุณลักษณะจำเพาะเหล่านี้นะครับส่งผลต่อเรื่องความแตกต่างทางจุดยืนการเมืองที่แตกต่างกันระหว่างคนสองกลุ่ม อย่างไร หรือ ในทางกลับกันเนี่ยความสัมพันธ์ในเรื่องของจุดยืนทางการเมืองเนี่ยมันมีมันส่งผลต่อความแตกต่างทางคุณลักษณะจำเพาะเหล่านี้อีกหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วคำถามการวิจัยกันนี้ก็คือกลุ่มผู้เป็นกลางทางการเมืองเนี่ย สามารถที่จะ เออพอเก็บค่าแล้วแสดงมาในเชิงตัวเลขเนี่ยมีความเป็นกลางทางการเมืองจริงไหมหรือว่าเบ้ไปทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามากกว่ากันนะครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยก็เลยก็เลยมีอยู่สองข้อหนึ่งเลยก็คือเพื่อศึกษาถึงปัจจัยของคุณลักษณะจำเพาะที่แตกต่างระหว่างฝ่ายหัวก้าวหน้าฝ่ายเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในการเมืองไทยนะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจุดยืนของทัศนคติทางการเมืองกับคุณลักษณะจำเพาะที่เด่นชัดของฝ่ายหัวก้าวหน้าและฝ่ายอนุรักษ์นิยมในการเมืองไทยครับ สมมติฐานนะครับ ฝ่ายหัวก้าวหน้าและฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับมีความแตกต่างกันที่เป็นคุณลักษณะจำเพาะที่ไม่เพียงแค่ระบุได้แต่ยังสามารถระบุถึงความสัมพันธ์ของคุณลักษณะจำเพาะกับขั้วอุดมการณ์เหล่านั้นได้สองก็คือ ฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วไม่ได้มีความเป็นกลางทางการเมืองที่แท้จริงแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะเบี่ยงเบนไปทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ เรื่องขอบเขตของการศึกษานะครับก็จะแบ่งเป็นเอ่อสี่ประเภทก็คือเริ่มจากเนื้อหานะครับขอบเขตด้านเนื้อหานะครับก็คือผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความคิดความเชื่อค่านิยมทัศนคติอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองทั้งหมดห้ามิติครับคือการเมืองการปกครองภายในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สังคมเศรษฐกิจแล้วก็ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ของทั้งฝ่ายหัวก้าวหน้าและฝ่ายเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับแล้วก็ได้ศึกษาเอกสารนะครับเป็น documentary research นะครับไม่ว่าจะศึกษาในเชิงทฤษฎีแล้วหรือว่าเป็นเออเป็นเป็นข้อมูลทุติยภูมิ secondary data นะครับ ก็จะเน้นไปทางงานวิจัยบทความต่างๆอะไรประมาณนี้ครับทั้งที่เป็นรูปเล่มแล้วก็อยู่ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ขอบเขตด้านประชากรครับขอบเขตด้านประชากรเนี่ยผมเออเลือกนะครับคือ ตั้งใจที่จะ อยากจะทราบถึงร่มใหญ่ของของในประเทศไทยนั่นแหละครับแต่ทีนี้ก็คือ มันเจ็ดสิบล้านคนใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการของยามาเน่ในการที่จะลดทอนลงมานะครับผมให้ผมยอมให้คลาดเคลื่อนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไปคือต่ำกว่า สิบสี่ คือเราไม่เอาเพราะว่าผมมองว่าเขายังเออไม่ไม่มีความเข้าใจหรือว่าประสบการณ์ต่อเรื่องการเมืองที่มากเพียงพอที่จะสามารถระบุได้อย่างชัดเจนตรงจุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือภายใต้สูตรยามาเน่ออกมาก็คือกลุ่ม sampling ของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย คนนะครับ โดย สี่ร้อย คนเนี่ยผมได้ทำการกำหนดน้ำหนักไว้อยู่ที่ฝ่ายซ้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ฝ่ายขวา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเป็นน้ำหนักที่เท่ากัน ส่วนเศษตรงกลาง หนึ่งร้อย คนเนี่ยมีไว้เพื่อทดสอบสมมติฐานต่อเรื่องความเป็นกลางทางการเมืองนะครับ เลยไม่ได้ให้น้ำหนักกับกลุ่มตรงกลางมากมายนะวิธีการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง ผมใช้วิธีการ multi stage sampling ก็คือการสุ่มแบบหลายขั้นตอนนะครับ โดยเริ่มจากการสุ่มแบบ simple random sampling ก็คือการสุ่มอย่างง่าย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่กระจัดกระจาย ไม่กระจุกตัว แล้วก็ปราศจาก bias ของผู้ทำวิจัยเองนะครับผม หลังจากนั้นก็จะใช้วิธีการสุ่มแบบโควต้านะครับ quota sampling นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ตามจำนวนคนที่ระบุไว้ ซึ่งกว่าที่จะครบกันทุกกลุ่มได้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะต้องมีจำนวนเกินขึ้นเกินกว่าจำนวนที่ผมตั้งเป้าไว้ เพื่อให้ที่เหลือแตะกันได้ครบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมาถึง stage สุดท้ายก็คือ simple random sampling อีกหนึ่งรอบจากบรรดาข้อมูลในกลุ่มที่เกินมานะครับ จะเห็นได้ว่า process ทั้งสามอันเนี่ยผมพยายามทำเพื่อที่จะให้ได้กลุ่มประชากรตามจำนวนที่ตั้งเป้าไว้ และปราศจาก bias ในทุกๆขั้นตอนนะครับ ขอบเขตด้านพื้นที่ครับขอบเขตด้านด้านพื้นที่เนี่ยเอ่อด้วยความที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการวิจัยเชิงปริมาณนะครับ เราเก็บเป็นแบบสอบถาม เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อเรื่องพื้นที่เนี่ยมีปัญหาอย่างเดียวก็คือแค่ในช่วงโควิดนั่นแหละครับที่ต้องทำเป็นแบบฟอร์มออนไลน์เพราะฉะนั้นก็คือปัญหาก็จะเป็นข้อจำกัดด้านพื้นที่ในโลกออนไลน์เท่านั้นครับผมส่วนขอบเขตด้านระยะเวลาเนี่ยผมก็ได้ทำการหว่านแล้วก็เอ่อเก็บแบบสอบถามออนไลน์นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วก็จะแล้วเสร็จ deadline วันสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับผม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับ เพื่อให้ทราบนะครับ แล้วก็เข้าใจถึงปัจจัยของคุณลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันระหว่าง ฝ่ายหัวก้าวหน้า ฝ่ายเป็นกลางทางการเมือง ฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วก็ทดสอบสมมติฐานของฝ่ายเป็นกลางทางการเมืองของสังคมไทยครับ แล้วก็สามารถนะครับคาดว่าสามารถที่จะต่อยอดเป็นองค์ความรู้ในการทำความเข้าใจวิเคราะห์แยกแยะต่างๆ ต่อความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคุณลักษณะที่เด่นชัดของทั้งขั้วอุดมการณ์นะครับ กับคุณลักษณะทางการเมืองที่ได้กับแล้วก็สามารถคาดว่านะครับสามารถที่จะนำเสนอต่อภาครัฐหรือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในการที่จะเอ่อเข้าใจถึงถึงความแตกต่างของขั้วอุดมการณ์แล้วก็คุณลักษณะเฉพาะทางการเมืองนะครับ เพื่อให้เกิดการประนีประนอมทางการเมืองครับ ต่อไปเป็นเรื่องเออทฤษฎีนะครับแนวแนวคิดทฤษฎีแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับทั้งหมดที่ผมได้ list ไว้นะครับ ก็จะมีเอออุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ อุดมการณ์ทางการเมืองนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับว่าอุดมการณ์ทางการเมือง political ideology คืออะไรประโยชน์ของมันบทบาทหน้าที่ของมันเป็นยังไง โดยคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดภายใต้เวลาที่มันค่อนข้างจะจำกัดมาก มันก็จะเป็นเป็นเออเป็นข้อดีของมันนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเป็นแรงผลักดันนะครับ เป็นเหมือนสร้างความเป็นเอกภาพของกลุ่ม เป็นเหมือนเป้าหมายปลายทางที่กลุ่มมีร่วมกันที่จะต้องพยายามผลักดันไปให้ถึงความสำเร็จนั้นนะครับ แล้วก็มนุษย์เนี่ยมักจะยอมเชื่อฟังนะครับ ต่อเรื่อง ต่อเรื่องอุดมการณ์ที่ตัวเองศรัทธาอยู่แล้วก็มักจะมีความรับผิดชอบกับอุดมการณ์เหล่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นการกล่อมเกลานะครับ ทางสังคมว่ามนุษย์เนี่ยมีความพึงพอใจนะครับ ต่อต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือว่าความคิดที่ตัวเองศรัทธาไว้อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับผมแนวคิด polarize เนี่ยนะครับก็คือหรือว่าในถ้าเกิดว่าจะแปลจริงๆเนี่ย polarization เนี่ยก็คือการแบ่งขั้วอุดมการณ์นะครับ อันเนี้ยเป็นทฤษฎีหลักที่ผมใช้เลย ซึ่งผมจะลงรายละเอียดในสไลด์ถัดไปนะครับ ส่วนแนวคิดทฤษฎีของฝ่ายหัวก้าวหน้าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากการอธิบายภายใต้แนวคิด polarization ครับผม อันสุดท้ายเนี่ยเออทฤษฎีเกี่ยวกับการตัดสินใจและพฤติกรรมการตัดสินใจนะครับ ผมนำมาเพราะว่ามันมีบางส่วนที่มีความเกี่ยวข้องต่อเรื่องอุดมการณ์ต่างๆ ถึงแม้ว่ามนุษย์เราเนี่ยจะตัดสินสิ่งต่างๆ ภายใต้เหตุและผล อาจจะมีความเป็น rationalism มีคิดคำนวณถึงถึงผลประโยชน์ก่อน แล้วก็ตัดสินใจเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด หรือถ้าเกิดว่า choice ต่างๆ แย่กันหมดเลย ก็เลือกสิ่งที่แย่น้อยที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีที่มาจากสังคม วัฒนธรรม อุดมการณ์ทางการเมืองอะไรต่างๆ ที่มันเป็นส่วนผลักดันอยู่ไม่น้อยเลยในการตัดสินใจครับ เพราะฉะนั้นก็คือทฤษฎีที่เป็นทฤษฎี main หลักที่ผมใช้ในนี้ก็คือแนวคิดเอ่อ polarization นะครับ ก็คือการแบ่งขั้วอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับเอ่อที่มาของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเท้าความเป็นจริงก็ต้องเริ่มต้นจากในปฏิวัติฝรั่งเศส หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ ที่เกิดเอ่อ left wing supporter แล้วก็ right wing supporter ก็คือผู้ที่สนับสนุนฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา แต่ทั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นมันจะเริ่มจากตรงนั้น แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องการแบ่งขั้วนะครับ เรื่องการ polarize นะครับ มันมักจะขึ้นอยู่กับยุคอยู่กับสมัยเลย ในยุคแรกเนี่ยจะใช้วิธีการแบ่งจากอุดมการณ์ทางการเมืองระหว่างฝ่ายซ้ายและฝ่ายและฝ่ายขวาขออนุญาตครับ แต่ในช่วงเวลาถัดมาเนี่ยนะครับ ก็เทรนด์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยก็เปลี่ยนไป บางช่วงเวลาก็เป็นการพูดถึงเรื่อง urbanization นะครับ การทำให้เป็นสังคมเมือง หรือเอ่อ ruralization การทำให้เป็นสังคมชนบท หรือเป็นเรื่องของเอ่อ nationalism ที่ต่อสู้กันกับ internationalism นะครับ คือความเป็นชาตินิยมหรือความเป็นสากลนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะ ในปัจจุบันเนี้นะครับ ต้องบอกว่าเออทฤษฎี polarization เนี่ยเป็นทฤษฎีกระแสรองนะครับ ไม่ใช่ทฤษฎี mainstream ครับเอ่อพอสืบค้นไปในทางวิชาการในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะพบงานของเอ่อฮันไอเซนนะครับที่เขาเป็นเอ่อนักรัฐศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับ เขาได้เอ่อพัฒนาเอ่อ political spectrum นะครับ เป็นชื่อที่เขาเรียก ซึ่งมันจะมีแกนทั้งหมดอยู่ สอง แกนที่ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เขาตั้งชื่อแกนแรกก็คือ R factor แกนที่ สอง ก็คือ T factor ในแกนของ R factor เนี่ยนะครับ เป็นการจัดประเภทแบบง่ายๆ ก็คือฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาเลยครับ ส่วนเอ่อแกนของ T factor เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งกว่านะครับ มันมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ มันจะเรียกว่าเป็นเป็น mindless นะครับ เป็น mindless เป็นเป็น mindless axis คือมันจะใช้สัญชาตญาณที่ที่น้อยลึกซึ้งที่ที่ที่น้อยกว่าต้องใช้ความคิดที่มากกว่าในการที่จะตอบคำถามต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ในส่วนของเออส่วนของของ R factor เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยสุดขอบของฝ่ายซ้ายเนี่ยตามที่เห็นก็คือ radical radical นี่ก็คือเออลัทธิหัวรุนแรง ผู้นิยมลัทธิหัวรุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถูกให้คำนิยามว่าเป็นคนที่เป็นคนที่มองทฤษฎีการวิวัฒนาการนะครับในเชิงบวกอย่างสุดโต่งเลยไม่งั้นจะเห็นได้จากการกระทำต่างๆที่ว่าไม่ว่าจะเป็นนัด strike หยุดงาน ต้องมีรัฐสวัสดิการให้ได้ในเร็ววันเออเออมีการแต่งงานแบบผสมผสาน mixed marriage มีการประท้วงของนักศึกษา ขับเคลื่อนเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย ขับเคลื่อนเรื่องสิทธิเสรีภาพของสตรีอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของแกนก็จะเป็นเอ่อ conservative นะครับ ก็คือกลุ่มกลุ่มขวาจัดนะครับ ถ้าเกิดว่าไปสุดแกนเลยก็จะเป็นขวาจัด เป็นอนุรักษ์นิยมแบบเต็มตัวเลย จะมองสิ่งต่างๆ เป็นเพียงมิติขาวและดำเท่านั้น อันไหนขาวก็คือขาว อันไหนดำก็คือดำ มันจะไม่มีสีตรงกลางเลยครับ จะเป็นผู้ที่เอ่อนิยมการลงโทษด้วยการเฆี่ยน การประหารชีวิต การเอ่อ racist นะครับ แล้วก็เอ่อต่อต้านการโอนทรัพย์สินเป็นของรัฐครับ ส่วนอีกแกนหนึ่งเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปผิวเผินแล้วก็คือแกนของเอ่อ T factor นะครับ คนที่ได้คะแนนสูงภายใต้ปัจจัยดังกล่าวนะครับ ก็คือจะมีความจะจะเป็นผู้นิยมความสงบสันติ นิยมความเท่าเทียมกันทางเชื้อชาติ เรื่องเอ่อมีการศึกษาในเรื่องของศาสนานะครับ แล้วก็ต้องการที่จะให้มีระบุเกี่ยวกับข้อจำกัดในการทำแท้งที่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเสรีครับ ซึ่งในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเราเรียกกลุ่มคนในแกน T factor ในอันเมื่อกี้ที่เป็นเป็นเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า tender minded นะครับ ก็คือผู้ที่ผู้ที่อ่อนโยนครับผมกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ได้คะแนนจากเอ่อแกน T factor ต่ำเนี่ย จะเรียกว่า tough minded หรือก็คือผู้ที่มีจิตใจแข็งกระด้างนะครับ จะถูกเอ่อให้คำนิยามว่าเป็นผู้ที่มีแนวคิดสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น compulsory อะไรต่างๆ เป็นภาคบังคับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำแท้ง การทำแท้ง หรือเอ่อขออนุญาตครับเอ่อการทำหมัน การทำหมันภาคบังคับเอ่อ military compulsory คือการเกณฑ์ทหารภาคบังคับ สนับสนุนให้กฎหมายหย่าร้างง่ายยิ่งขึ้น สนับสนุนเรื่อง racism นะครับ แล้วก็ เออยังมีแนวคิดในเรื่องของการนิยมในการเอ่อ wife swapping ก็คือการแลกเปลี่ยนคู่นอนกันแลกเปลี่ยนภรรยากันอะไรประมาณนี้ครับรวมไปถึงสนับสนุนโทษประหารชีวิตแล้วก็ให้ปฏิบัติอย่างรุนแรงต่อเหล่าอาชญากรรมเอ่อขออนุญาตครับเหล่าอาชญากรครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยทำให้มันถักทอไปได้เห็นว่าเวลาที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเคลื่อนตัวจากแค่ อุดมการณ์ที่มันควรจะเป็นอยู่กลางๆไปจนสุดขอบแต่ละฝั่งแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นถึงข้อดีที่ปรากฏอยู่ในนั้นเลยครับผมต่อมาเป็นเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเอ่อผมได้ ผมได้ ได้เห็นงานของเออเดวิดอโมริโอนะครับที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด งานของเขาเนี่ยเขาได้ศึกษาเกี่ยวกับ เออระบบความคิดของสมองคนนะครับระหว่างกลุ่มฝ่ายซ้ายกับกลุ่มฝ่ายขวาซึ่งการทดลองของเขาเนี่ย เขาได้หาอาสาสมัครที่เป็นนักศึกษามาทั้งหมดสองกลุ่มนะครับเท่าๆกันโดยนักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ยมีการยืนยันตัวเองชัดเจนระบุตัวเองชัดเจนว่าฉันเป็น liberalism ฉันเป็น conservatism จากนั้นเนี่ยนะครับการทดลองเขาเนี่ยเขาก็ให้นักศึกษาทั้งสองกลุ่มเนี่ยไปนั่งกันที่หน้าคอมคนละตัวเลยก็ให้คำสั่งว่าถ้าเห็นตัว M ปรากฏขึ้นมาในหน้าจอให้กดแป้น นะครับ ผลปรากฏก็คืออ่ามีเพิ่มเติมนิดนึงครับคือพอเห็นตัว M เนี่ยให้กดแป้นแต่ถ้าเกิดว่าเห็นตัว W ขึ้นมาเนี่ยอย่ากดไม่ต้องทำอะไรเลยผลปรากฏของการทดลองดังกล่าวนะครับค้นพบว่ากลุ่ม liberal นะครับกลุ่ม กลุ่มหัวก้าวหน้าเนี่ย มีความยับยั้งชั่งใจในการที่จะไม่กดตามคำสั่งเวลาเห็นตัวอักษร W ที่สั่งห้ามกดเขาสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจตรงนั้นได้เกิดข้อผิดพลาดน้อยกว่าน้อยกว่ากลุ่ม conservative นะครับ ซึ่ง เอ่อที่ผมได้นำมาแสดงให้เห็นในหน้าจอนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นเป็นข้อสรุปจากกราฟที่ที่ Amodio ได้พลอตออกมานะครับใน A ในเอ่อกราฟ A เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นถึงแกนแกนแนวราบเนี่ยนะครับไปทางซ้ายจะเป็นความ liberal ไปทางขวาจะเป็นความ conservative แล้วก็ส่วนในแนวตั้งเนี่ยนะครับคือเอ่อ อี อาร์ เอ็น อี อาร์ เอ็น นี่คือ เอ่อ เอ่อ error related negativity นะครับคือเอ่อมันเป็นค่าการทำงานในสมองครับที่จะยับยั้งชั่งใจต่อสิ่งที่ตัวเองรู้ว่าผิดนะครับ ในกราฟดังกล่าวจะเห็นได้ว่ายิ่งมีความไปเอนไปทาง liberal เนี่ยค่าของ อี อาร์ เอ็น เนี่ยจะมีความ negative มากขึ้นแปลว่ามีความยับยั้งชั่งใจต่อการที่จะไม่ทำ เออสิ่งที่ตัวเองได้รับคำสั่งว่าผิดหรือว่ามองว่าผิดได้ดีกว่ากลุ่ม conservative นะครับไปดูต่อที่กราฟ B นะครับ จะเป็นคล้ายๆกันกับกราฟ A แต่ว่าจะ reverse อันนี้จะเป็นเออ ตัวนี้จะเป็นเออ อี อาร์ พี นะครับ อี อาร์ พี ก็คือ error related positivity นะครับจะเป็นการที่ ที่พอเรายับยั้งชั่งใจได้แล้วเราจะไป correct มันเราสมองเราเนี่ยจะสั่งให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับผลปรากฏอันนี้ก็คือกลุ่มของ liberal นะครับมีนัยยะที่สูงกว่าราวสองเท่ากับเมื่อเทียบกับกลุ่ม conservative นะครับในการที่จะ react ต่อสถานการณ์ได้อย่างตรงจุดและเร็วกว่าภายใต้ระยะเวลาที่เท่ากันซึ่งหน่วยของมันเนี่ยคือ millisecond นะครับ สรุปเอ่อสรุปออกมาที่ที่ตัว C เนี่ยตัว C นี่ก็จะโชว์เอ่อ จุดที่บอกว่า วัดค่า อี อาร์ พี อี อาร์ เอ็น ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นมันอยู่ตรงส่วนไหนของสมองนะครับ ผลสรุปดังกล่าวนะครับทำให้เอ่ออโมริโอเขาได้ข้อสรุปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อคนที่มีแนวคิดหัวก้าวหน้าคนที่มีแนวคิด liberal มีแนวโน้มที่จะ เอ่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่ากลุ่มคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับเอ่อ อาโมดิโอเขาได้พูดต่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันบนท้องถนนเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้มีความเป็นไปได้ที่จะหาหาทางซิกแซกเวลาที่รถติดหรือช่องทางการจราจรมีปัญหา ในขณะที่ภายใต้สถานการณ์เดียวกันกลุ่ม conservative มักที่จะรอคอยไปตามไปตามสภาพการจราจรอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ ประมาณอย่างนี้ครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องอีกชิ้นที่ สอง ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบมาในวันนี้ก็คืองานของเอ่อ Brown University นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากเอ่อ National Institution of Health นะครับ เอ่อซึ่งเป็นงานที่มีที่ที่มีการ track ถึงขั้วอุดมการณ์ทั้งสองข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย liberal กับฝ่าย conservative ในหลักการทำงานของสมองเช่นเดียวกันนะครับโดยการทดลองของเขานะครับเขาเริ่มจากการที่เอ่อ researcher นะครับได้ recruit คนมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนจากแต่ละฝั่งก็คือ ยี่สิบสอง คนของฝ่ายหัวก้าวหน้า และ ยี่สิบสอง คนของฝ่าย conservative นะครับจากนั้นนะครับเขาก็ให้เข้าไปสแกนเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ที่วัดการทำงานของคลื่นสมอง โดยได้ให้ดูคลิปวิดีโอไปทั้งหมด สาม คลิปนะครับ คลิปแรกเป็นคลิปเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวทางการเมืองที่ที่เป็นข้อความแบบกลางๆ เป็นข่าวแบบสื่อกลาง ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้มีทัศนคติหรือว่าเอออคติอะไรต่างๆ ใส่ลงไปในเนื้อข่าวดังกล่าว คลิปที่ สอง เป็นเรื่องการดีเบตทางการเมืองในประเด็นที่ร้อนแรงนะครับผม แล้วก็คลิปที่สามเนี่ยเป็นคลิปที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ ผลสรุปก็คือการทำงานของสมองของคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกันใน text เขาใช้คำว่า diverge เลยนะครับก็คือไปกันคนละทางเลยครับ ผลที่ได้จากการสรุปดังกล่าวก็คือ ยิ่ง คนคนนั้นมีความฝักใฝ่ขั้วการเมืองเข้มข้นมากเท่าไหร่นะครับกลับค้นพบว่าเขาสามารถที่จะมีความอดทนอดกลั้นต่อ ต่อความเหตุการณ์ต่างๆ ของความไม่แน่นอนในชีวิตประจำวันได้ยิ่งน้อยลงเท่านั้น คือกลายเป็นไม่ดีนะครับ คือยิ่งถ้าเกิดว่าไปสุดขั้วมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะมีความอดทนต่ำลงมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับเขาได้ข้อสรุปว่าคนที่ คนที่เป็น polarized person นะครับก็คือคนที่ฝักใฝ่ขั้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ แนวการทำงานของสมองเขาเนี่ยจะมีความ sync นะครับ ค่อนข้างที่จะตรงไปในแนวทางเดียวกันกับเอ่อพรรคการเมืองที่ที่เป็นพรรคการเมืองในอุดมคติ หรือว่า เออยืนตามแนวทางอุดมคติของพรรคการเมืองที่ที่ตัวเองฝักใฝ่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อันที่สามเลยก็คือเออเรื่องของ เรื่องของเขาได้เห็นถึงการทำงานที่ผมได้พูดไปว่ามันการทำงานมัน diverge เลยระหว่าง liberal กับ conservative นะครับ ด้วยความแตกต่างเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ โครงสร้างของสมองหรือว่าการทำงานขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันตั้งแต่ มันแตกต่างกันตั้งแต่ ระบบการทำงานในสมองเลยครับ brain processes นะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็เลยทีมวิจัยเนี่ยเขาก็เลยได้ข้อ suggestion ได้ได้ข้อข้อเสนอแนะมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาแนะนำให้นักการเมืองเนี่ยนะครับที่อยู่คนละฝ่ายอุดมการณ์กันเนี่ยต้องมานั่งคุยกันแบบว่า eye to eye face to face เพื่อที่จะหาแนวทางในการปรับความเข้าใจหรือว่าคุยกันให้ไปในแนวทางเดียวกันได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่การทำงานในสมองที่ไปกันคนละทิศคนละทางแล้วตั้งแต่แรกนะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของกรอบแนวคิดนะครับ กรอบแนวคิดเนี่ยผมก็ได้ทำมาฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของเออคุณลักษณะจำเพาะทางการเมืองนะครับก็จะประกอบไปด้วยพวกค่านิยมทัศนคติอะไรต่างๆ จาก ห้า มิติที่ผมได้กล่าวนำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องการเมืองการปกครองภายในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ศาสนาและวัฒนธรรมส่วนอีกฝ่ายส่วนอีกอีกอันหนึงนะครับก็จะเป็นทัศนคติทางการเมืองนะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหัวก้าวหน้ากลุ่มเป็นทากลุ่มเป็นกลางทางการเมืองและกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งทั้งสองอันนี้ครับมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวแปรต้นและตัวแปรตามที่ชัดเจนต่างฝ่ายต่างเป็นตัวแปรต้นของอีกฝ่ายหนึ่งและก็เป็นตัวแปรตามของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นกัน นะครับจากสมมติฐานนะครับว่า พวกเอ่อคุณสมบัติจำเพาะทางการเมืองบางอย่างเนี่ยมันจะส่งผลนะครับต่อทัศนคติทางการเมืองต่อจุดยืนทางการเมืองและเช่นเดียวกันกับที่จุดยืนทางการเมืองก็จะส่งผลต่อเอ่อคุณลักษณะจำเพาะทางการเมืองเช่นเดียวกันครับ ระเบียบวิธีวิจัยนะครับ เอ่อดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วผมเลือกใช้วิธีเชิงปริมาณนะครับผม วิธีเชิงปริมาณ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นวิธีแบบเชิงนิรนัยก็คือผมได้ศึกษานะครับ เราแปลงจากทฤษฎีไปเป็น ไปเป็นปฏิบัตินะครับหรือกล่าวชัดเจนก็คือแปลงจาก เอ่อทฤษฎีที่เป็นนามธรรมไปสู่ความเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็นำตรงนั้นไป เอ่อเป็นแบบสอบถามในการที่จะเก็บข้อมูลกับผู้คนนะครับ เอ่อในส่วนของเครื่องมือวิจัยนะครับ ผมได้ใช้เป็นเอ่อคำถามแบบ ในส่วนนี้ผมได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าเราต้องการที่จะวัดผลเพิ่มเติมนอกเหนือจากคุณลักษณะจำเพาะเราต้องการที่จะวัดผลเกี่ยวกับเรื่อง จุดยืนทางการเมืองเหล่านั้นคุณลักษณะจำเพาะทางการเมืองเหล่านั้นมันส่งผลต่อเรื่องการคิดการตัดสินใจในมิติอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าในถ้าถ้าเกิดว่าในส่วนนี้นะครับคือในส่วนนี้มันจะไม่มีคะแนนบวกไม่มีคะแนนลบอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเอามาใช้ประกอบการสรุปวิเคราะห์ผลนะครับถ้าเกิดว่ามีนัยยะแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ส่วนที่สี่ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สอบถามได้แสดงความคิดเห็นนอกเหนือจากที่เป็นคำถามที่ผมได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้โดยอิสระนะครับประโยชน์ของมันก็ หลายอย่างเลยครับว่าเขาอาจจะ express สิ่งที่ผมไม่ได้ list ลงไปอยู่ในนั้นหรือเป็นข้อติชมแนะนำเพิ่มเติมในการที่จะพัฒนาโมเดลตัวนี้ต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องเอ่อ research methodology นะครับการพัฒนาเครื่องมือวิจัยครับ ก็คือเออผมก็เริ่มจากการกำหนดกรอบแนวคิดต่างๆนะครับจากในทฤษฎีที่ได้ค้นคว้าศึกษามางานวิจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับแล้วก็สร้างแบบสอบถามให้ครอบคลุมกับเนื้อหาดังกล่าวแล้วก็นำแบบสอบถามนั้นไปไปปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับเพื่อที่จะเออแก้ไขให้ได้มีความ เออมีมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับตรวจสอบนะเชิงเนื้อหานะครับหา content validity นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือเอาไปทดลอง try out นะครับกับกลุ่มทดลองพอ try out เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ feedback ตรงนั้นกลับมาเราก็จะเห็นแล้วว่าเราควรที่จะต้องเออ adjust ไปทางไหนอะไรเงี้ยครับแล้วคือมันดีอยู่แล้วก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นของของตัวแบบทดสอบเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ reliability ครับหลังจากนั้นก็คือ สร้างเป็นเอ่อตัวโมเดลขึ้นมานะครับที่คาดว่าสมบูรณ์มากที่สุดแล้วในการที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อยังอยู่ใน research methodology นะครับอธิบายนะครับของแบบสอบถามอันนี้คือผมก็อยากจะนำเสนอ insight ที่ผมไม่ได้ระบุไปในงานเอกสารนะครับ คือ ผู้วิจัยนะครับก็ได้เอ่อ list ออกมาห้ามิติใช่ไหมครับตามที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ในแต่ละข้อจะมีทั้งหมดสามตัวเลือกมีคะแนนทั้งบวกศูนย์แล้วก็ลบนะครับ บวกบวก สองจุดห้า ศูนย์แล้วก็ลบลบก็คือลบ สองจุดห้า ทั้งหมดสี่สิบคำถามรวมแล้วก็คือ range ของคะแนนที่เป็นไปได้นะครับก็คือจะมีตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยไปจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งได้คะแนนในเชิงลบหรือเชิงบวกเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับแต่มันเป็นการ distinguish เป็นการจำแนกของเออจำแนกกลุ่มฝ่ายซ้ายและกลุ่มฝ่ายขวาออกเข้าด้วยกันแล้ว จำแนกด้วยสเกลที่เท่าๆกันนะครับคือฝั่งลบก็ลบไปหนึ่งร้อยฝั่งบวกก็บวกไปหนึ่งร้อยแล้วฝั่งตรงกลางเนี่ยแถวแถวศูนย์หรืออาจจะบวกสักยี่สิบลบไม่เกินยี่สิบน่าจะน่าจะเป็นของเออผู้ที่เป็นกลางทางการเมืองตามทฤษฎีนะครับซึ่งในจุดนี้เราจะใช้ในการเออทดสอบสมมติฐานว่าสรุปแล้วที่คนไทยส่วนใหญ่เคลมว่า เป็นกลางทางการเมืองนั้นเป็นกลางจริงหรือเปล่านะครับ นะครับด้วยด้วยเหตุนี้นะครับก็คืองานวิจัยนี้ก็เลยมุ่งไปที่การระบุถึงความสัมพันธ์นะครับของคุณสมบัติจำเพาะทางการเมือง กับขั้วอุดมการณ์ทางการเมืองของทั้งสามฝ่ายนะครับ นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ผู้ทำวิจัยไม่ได้ใช้วิธีการ ที่เป็น หลายระดับนะครับห้าระดับแบบ Likert scale อะไรประมาณอย่างนั้น เพราะว่า ผมไม่ได้ต้องการที่จะระบุว่าคนนี้ซ้ายมากน้อยแค่ไหน ซ้ายสุดขอบไหม หรือว่าซ้ายมาแค่เอ่อ liberal หรือว่าซ้ายไปถึง socialist หรือซ้ายไปถึง communist เลย ฝ่ายขวา ขวาแค่ nationalist ขวาไปถึงเอ่อ monarchy royalist หรือขวาไปถึง fascist เลย เราไม่ได้ต้องการระบุว่าอยู่ตรงจุด position ไหน เราแค่ต้องการที่จะทราบว่าซ้ายหรือขวา เพราะฉะนั้นผมเลยตัดทอนนะครับเพื่อให้ได้คำตอบที่มันชัดเจนในมุมที่มันแหลมคมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ เรื่องของแบบสอบถามเกี่ยวกับคุณสมบัติ คุณลักษณะเฉพาะทางการเมือง แล้วก็อุดมการณ์ดังกล่าวนะครับ ที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือ ผมได้เลือกคำถามที่เกี่ยวข้องกับทักษะในการคิดวิเคราะห์นะครับ โดยที่ผมก็ให้ความแฟร์กับผู้ทำแบบสอบถาม ในการที่ โครงสร้างของของของคำถามดังกล่าวนะครับ จะไม่อิงกับศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง เช่นคณิตศาสตร์หรือหรือสังคมศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คือมันจะเป็นอะไรที่เป็นเชิง general มากๆเลยครับ เพื่อที่ว่า เราเข้าใจถึงระดับการศึกษาของแต่ละคนที่แตกต่างกัน หรือว่าเออความรู้ความสามารถที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็คือเราก็เลยเลือกคำถามที่มันไม่ได้อิงกับศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเป็นการเฉพาะครับผมในส่วนของการรวบรวมข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ผมเลือกใช้เอ่อ Google Form นะครับที่เป็นแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วหลังจากนั้นก็คือรอรวบรวมผลกลับมา แล้วก็มาเอ่อเลือกเลือกกลุ่มประชากรตามวิธีที่ได้กำหนดไว้นะครับ ก็คือ multi stage นะครับที่เริ่มจาก simple แล้วก็ไป quota แล้วก็มา simple อีกรอบหนึ่งตามที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นก็คือในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส เป็นหลักนะครับ โดยใช้การทำ chi-square นะครับ เพื่อวิเคราะห์ถึงความโน้มเอียงนะครับของข้อมูลที่เราเก็บได้นะครับของทั้ง สาม กลุ่มนะครับ chi-square นี่มันจะเป็นเออมันจะเป็นตัวแปรยกกำลังสองใช่ไหมครับ เราจะได้เห็นถึงถึงถึงเออ curve ของกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เออได้เห็นถึงจุดเบ้ของของเออน้ำหนักข้อมูลได้นะครับ แล้วอีกอันนึงที่จะใช้ก็คือเออ linear regression นะครับ เพื่อ linear regression เนี่ยมันจะเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ เพื่อเราที่จะวิเคราะห์เออแนวโน้มนะครับเทรนด์ของข้อมูลต่างๆ ที่เราสนใจศึกษาครับผม ครับก็ได้จบไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามสัญญาที่ผมอยากจะรักษาเวลาอย่างเคร่งครัดก็ได้เกินมาทั้งหมดก็เป็นสี่เท่าของระยะเวลาต้องขออภัยอาจารย์ทั้งสองท่านมากจริงๆเลยนะครับผมครับหากมีเอ่อข้อเสนอแนะ หรือว่าติติงอะไรต่างๆนะครับในเรื่องความบกพร่องต่อการนำเสนอของผมหรือว่าในตัวเนื้องานผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะที่จะนำไปปรับปรุงนะครับครับก็ตอนนี้ผมก็ขอเอ่อรบกวนเวลาของอาจารย์ทั้งสองท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ